เอ้ย ผมชื่อเด็กชายธนวุฒิหนองกลางน้ำ อยู่ชั้นม.2/4 วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครูน้อยโรงเรียนเมืองเสลียง นะ อยู่ชั้นม.2 ที่ป่าพระตะกี้เนี่ย เพิ่นมาถาม ตาชนะนี้ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ของไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว นะเพิ่นจะเอาไปประกอบการศึกษาวิชาผิดไปแล้วแหละแต่เพิ่นมาขอถาม ก็ยินดีที่จะ เพิ่มความรู้เท่าที่มีอยู่ในขณะนี้เนาะนั่นเป็นนะ ไทยพวนนี่ต้องเข้าใจซะก่อนว่าเป็นคนเผ่าหนึ่ง เป็นคนเชื้อชาติหนึ่ง ที่เคยมีประเทศของตัวเองแล้ว บ่แม่นเป็นเมืองขึ้นของเบอร์ได้เป็นประเทศของตัวเองเป็นเอกราชเลย อยู่ที่เมืองพวนเสียงขวาง ประเทศพวนนี้ ถึงนับถึงเมื่อนี้นี่ ถ้ายังบ่ล้มไปนะ จะมีอายุประมาณ1,000 กว่าปี แก่ก่อน ประเทศไทย ประเทศไทยนี่ตั้งขึ้นพ.ศ. 1800 ในสมัยกรุงสุโขทัย โดยมีพ่อขุนศรีอินทราทิต เป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์แรกหรือองค์ธรรมิต เนาะ ถ้านับฮอนมันนี่กรุงสุโขทัย จะมีอายุประมาณ700 กว่าปี700 กว่าปี แต่ไทยพวนนี้ นับฮอนมันนี่แต่ทีนี้ยุบไปแล้วนะเมืองพวนนะ จะมีอายุประมาณ1,000 กว่าปี มีพระเจ้าแผ่นดินต่อเนื่องกันมา40 กว่าองค์40 กว่าองค์ นะ เก่าแก่กว่ากรุง ประเทศไทย ท่านี้ เมืองพวนนี่มีประวัติอยู่ว่า พอเจ้าแผ่นดินเมืองพวนองค์แรกเนี่ยชื่อขุนเจ็ดเจือง เพิ่นเป็นลูกของขุนบรม ขุนบรมนี่ก็เป็นคนที่สร้างเมืองแถง หรือเมืองเดียนเบียนฟูปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประเทศเวียดนาม นะ เพิ่นเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งชื่อว่าขุนบรม ขุนบรมนี่ก็มีลูก7 องค์ มีลูก7 องค์ พอลูกเหยื่อแล้ว เพิ่นก็เฮอ ลูกเนี่ย แยกย้ายกัน ไปปกครองบ้านปกครองเมืองมีครอบมีครัวสมรสกันแล้ว ถ้าบ้านเมืองเลยสร้างไว้แล้ว เพื่อผู้นี้ไปปกครอง สร้างเสริมต่อ เมืองเลยยังไม่ได้สร้าง ก็เพื่อไปสร้างเมือง สรุปแล้ว7 องค์นี้จะมีบ้านมีเมืองของตัวเองหมด ขุนเจ็ดเจืองนี่เป็นลูกองค์สุดท้ององค์ที่7ของขุนบรม ได้รับมอบหมายเพื่อมาสร้างเมืองพวน เมืองพวนเชียงขวาง ปัจจุบันนี้โตเมืองพวนเชียงขวางเนี่ยกลายเป็นจังหวัดหนึ่ง ของ ประเทศลาว เพราะว่าตอนหลังนี่มันก็มีการแย่งชิงกันระหว่างเวียดนามไทย และก็หลวงพระบาง แล้วก็เวียงจันทน์เหมือนกันญาติกันเอาเมืองขึ้นไปเมืองพวนเนี่ยญาติกัน เป็นเมืองหน้าด่านเป็นเมืองเป็นกันชน นะ ก็สรุปแล้ว ขุนเจ็ดเจียมก็คือพระเจ้าแผ่นดินองค์แรกองค์ธรรมบิด ของ เมืองพวน ปัจจุบันนี้เมืองพวนนี้มีฐานะ จากเมืองประเทศหนึ่งเนี่ย เหลือจังหวัดเดียวเพิ่นฮ้องว่าแขวงเชียงขวาง แขวงแปลว่าจังหวัด จังหวัดแขวงจังหวัด พออยู่ต่อมาเพิ่นก็ปกครองบ้านเมืองอยู่อีก40กว่าองค์ นะ จนมาสุดท้ายนี่ก็ เสียบ้านเสียเมืองคือ ลาวสุดท้ายนะลาวคือลาวเวียงจันทน์เนี่ย ลาวเวียงจันทน์ ก็ต้องเป็นมีฐานะเป็นเมืองขึ้นของเพิ่น ท่านี้ว่ากันว่า แล้วคนพวน ที่อพยพมาอยู่เมืองไทย ที่จริงแล้วมีหลายจังหวัด ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เข้ามาคนละเทื่อ เข้ามาก่อนแด่มาหลังแด่ ความเป็นมาก็บ่คือกัน บางจังหวัดเนี่ยก็เป็นคนที่ ถือ กองทัพไทยกวาดตอนเข้ามา เอ๊ะหางจะกวาดตอน ก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ต้องย้อนหลังไปนิดนึงว่าพ.ศ. 2310เนี่ย กรุงศรีอยุธยา เสียแก่พม่า เสียพม่านี่พม่า